สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ Tech Angel จากสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยค่ะ Miss Teen Asia Pacific 2018 นะคะ และตอนนี้ค่ะ กิฟก็อยู่ที่นลินคลินิกค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เห็นกิฟตัวผอมๆแบบนี้ หน้าเล็กๆแบบนี้เนี่ย ตามจริงกิฟก็มีแก้มแล้วก็มีเหนียงนะคะ และตัวช่วยของกิฟนะคะ ก็คือนลินคลินิกนั่นเอง กิฟเนี่ยมาฉีด fat นะคะ ที่นลินคลินิกเนี่ยบ่อยมาก แล้วก็หลายตัวมาก แต่จะมีอยู่ 3 ตัวค่ะที่กิฟประทับใจนะคะ แต่ 3 ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถค่ะในการสลายไขมันนะคะ แล้วก็ยกกระชับใบหน้าที่แตกต่างกันจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดู 3 ตัวที่กิฟชอบที่สุดกันเลยค่ะ ค่ะแล้วมาดูตัวแรกนะคะที่กิฟฉีดบ่อยๆค่ะ ก็คือ Miracle Fat นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสารสำคัญค่ะ จาก wheat germ นะคะ และเลซิตินจากข้าวบาเล่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่แสบไม่บวมนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีไขมันสะสมเนี่ยที่แก้มเนี่ยจำนวนมาก แต่เวลาฉีดค่ะ อาจจะต้องฉีดหลายครั้งหน่อย 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้มันลด แล้วก็สลายไขมันส่วนนี้ไปค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่กิฟประทับใจนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปค่ะ ที่กิฟประทับใจค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือตัวที่ 2 ที่กิฟฉีดเป็นประจำค่ะ ก็คือบาร์บี้นีโอวันนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมีสารสำคัญค่ะจากอะซิดิลแฮกอัพเปปไทด์และเลซิตินค่ะ พร้อมทั้งยังมีตัวช่วยก็คือ Go Factor อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะช่วยสลายไขมันและยกกระชับคูณ 2 เลย เป็นตัว fat ในตำนานนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยประทับใจแน่นอน ใครที่บอกว่าฉีด fat แล้วไม่ลงนะคะ ตัวนี้เนี่ยบาร์บี้นีโอวันฉีดแล้วลงแน่นอน แต่ตัวนี้นะคะอาจจะแสบนิดๆแต่ไม่บวมค่ะ แต่รับประกันผลเลยนะคะ หลังจากเราฉีดไปขวดแรกเนี่ยหน้าลดแน่นอนนะคะ ทั้งแก้มและเหนียงค่ะ สวยค่ะ และมาถึงตัวสุดท้ายนะคะที่กิฟประทับใจค่ะ ก็คือ Diamond Fat นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมีสารสำคัญค่ะจาก L-Carnitine และกรดอะมิโน 17 ชนิดค่ะ ตัวนี้นะคะไม่แสบไม่บวมค่ะ สบายผิวมากๆ อีกทั้งยังช่วยนะคะ สลายไขมันและยกกระชับหน้าของเราค่ะ ให้มีความสวยลดเหนียงลดแก้มได้อย่างแน่นอนค่ะ ตัวนี้เห็นผลได้ชัดมากๆนะคะ และปัจจุบันค่ะกิฟนะคะ ก็แอบแกล้งๆนะคะ เอามาฉีดแขนค่ะ แล้วก็ฉีดต้นขาด้วยทางคุณหมอที่นลินคลินิกเนี่ยก็ดูแลให้กิฟนะคะทำให้กิฟเนี่ยสวยตลอดเลยด้วย Diamond Fat แล้วก็ fat ทั้ง 3 ตัวเลยที่กิฟประทับใจค่ะ และทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ก็เป็น fat ที่กิฟประทับใจมากๆเลยที่นลินคลินิกค่ะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบฉีด fat นะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ แล้วก็ลดปริมาณค่ะของหวานของมันของทอดด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะกิฟขอตัวนะคะ ไปฉีด fat ก่อน ซึ่งวันนี้ค่ะจะขอฉีดเป็น Diamond Fat นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ